คะแนนเต็มสิบนะ ผมให้ เก้าจุดเก้า ไปเลยสำหรับใครที่จะซื้อมาใส่เต้นนะครับ ผมเชียร์คู่นี้เลยนะครับสวัสดีครับทุกคนผมเบรกวันจากช่อง I'm Bboy นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรองเท้า Puma Suede Classic รุ่นนี้นะครับคู่นี้นะฮะนี่เห็นชัดๆกันเลยนะครับ สวยมากนะครับ ต้องบอกว่ารองเท้า Puma Suede Classic เนี่ยเป็นรองเท้าที่ชาวฮิปฮอปหรือว่า Bboy เนี่ยใส่มาตั้งแต่ในยุค แปดสิบ แล้วนะครับ จนเวลาล่วงเลยมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็ประมาณ ห้าสิบ ปีได้แล้วนะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้จักรองเท้ารุ่นนี้หรือว่ายังไม่เคยลองใส่มันมาก่อนนะครับ วันนี้นะผมจะมารีวิวในฐานะ Bboy คนหนึ่งที่เคยใส่รองเท้าคู่นี้เนี่ยเต้น bboy นะครับ ก่อนอื่นนะครับที่จะมาทำความรู้จักรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็ผมจะพาเพื่อนๆไปฟังประวัติคร่าวๆของรองเท้า Puma Suede Classic กันก่อนนะครับ ไปกัน เอาละครับผมก็จะมาเล่าประวัติรองเท้า Puma Suede รุ่นคลาสสิกนะครับแบบย่อๆนะฮะซึ่งผมได้อิงข้อมูลมาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Main Details นะครับเริ่มจากชายคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าทอมสมิธนะครับเป็นนักวิ่งระยะสั้นชาวอเมริกันนะครับเขาได้เข้าร่วมแข่งขันกีฬา Summer Olympic Games นะครับที่ประเทศเม็กซิโกนะฮะและได้ทำลายสถิติใหม่ในการวิ่งระยะสั้นครั้งนี้ด้วยเวลา สิบเก้าจุดแปดสาม วินาทีนะครับซึ่งถือว่าต่ำกว่า ยี่สิบ วิ และเขาได้สวมรองเท้า Puma Suede Classic คู่นี้เนี่ยแหละครับในการวิ่งครั้งนี้นะฮะยังไม่พอนะฮะตอนถ่ายรูปขึ้นรับรางวัลเนี่ยเขาได้ถอดรองเท้า Puma Suede Classic เนี่ยชูขึ้นมาด้วยนะครับและต่อมานะครับก็ได้มีชายคนหนึ่งนะครับที่เป็นนักบาสเกตบอลที่โด่งดังมากในยุคยุคนั้นนะครับเขาชื่อว่า Walter Clyde Frazier นะครับจากทีม New York Knicks นะครับซึ่งเขาเองเนี่ยได้หลงรักแบรนด์ Puma เอามากๆเลย แล้วก็ได้ใส่รองเท้า Puma Suede Classic คู่นี้นะครับในการเล่นบาสเกตบอลนั่นเองนะครับซึ่งส่งผลให้เหล่า Bboy หรือว่าศิลปินฮิปฮอปในยุคนั้นเนี่ยนะครับหันมาสนใจรองเท้า Puma Suede Classic รุ่นนี้กันมากขึ้นนะครับนั่นเป็นในช่วงเวลายุค แปดสิบ นั่นเองนะครับและต่อมานะครับ Walter Clyde Frazier เนี่ยก็ได้ให้กำเนิดรองเท้าอีกคู่หนึ่งขึ้นมานะครับซึ่งเป็นทรงคล้ายๆกับรองเท้า Puma Suede นั่นก็คือ Puma Clyde นั่นเองมันจะต่างกันแค่ Puma Suede เนี่ยเป็นหนังกลับแต่ว่า Puma Clyde เนี่ยเป็นหนังนะครับและนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของรองเท้า Puma Suede นะครับโอเคแล้วผมจะมาเริ่มรีวิวจากลักษณะรองเท้าภายนอกกันก่อนนะครับว่าเอกลักษณ์มันเป็นยังไงนะครับ detail มันเป็นยังไงบ้างอ่ะมาเริ่มจากผิวภายนอกของรองเท้าก่อนเลยนะครับตรงผิวภายนอกเนี่ยก็จะเป็นหนังกลับนะครับ นี่นะฮะเสียงนะครับเสียงหนังกลับนะครับ ก็ต้องบอกว่ารองเท้าหนังกลับเนี่ยเป็นรองเท้าที่ทนทานอยู่แล้ว เหมาะสำหรับใส่ทำกิจกรรมทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นสเก็ตกีฬา extreme หรือว่าใส่เต้น bboy ก็ตาม มันเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างทนทานมากนะฮะตัวดีไซน์ของด้านนอกเนี่ยนี่ก็จะเป็นลายเอกลักษณ์ของ Puma เลยนะ นี่เป็นเส้นๆมาอย่างนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเขียนว่า Puma Suede พร้อมกับรูปเสือนะครับ เสือ Puma นะครับเนี่ยเป็นสีทองแบบนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้อ่ะเดี๋ยวแหวกให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็น label เขียนว่า Puma เรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ด้วยความที่มันเป็นคลาสสิกก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เรียบๆดีไซน์ ด้านหลังนะฮะก็จะเป็นเสือ Puma ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันมองไม่ค่อยจะเห็นแล้วแหละ ออกดำๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า Puma ปั๊มไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นลาย monogram นะครับ แผ่นรองรองเท้าเนี่ยเป็น monogram นะเดิมๆ ดึงออกมาไม่ได้นะ มันก็จะแข็งๆเลย คล้ายๆกับพวกอ่ารองเท้าแวนส์อะไรพวกนั้นนะ มันจะไม่เหมือนพวกรองเท้า Nike Adidas อะไรที่แบบว่าเออสามารถถอดเปลี่ยนหรือดึงออกมาได้นะครับ อันนี้คือมันมันเย็บติดไปเลยนะครับ แล้วก็สีตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะทนทาน มันจะไม่ค่อยลอกเท่าไหร่ ก็ผมก็ใส่มานานพอสมควรนะนะ เกือบจะครึ่งปีแล้ว มันก็ไม่ลอกนะครับ เรียกว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งผมชอบมากแล้วก็ไม่ค่อยจะดำด้วย โอเค แล้วก็พื้นรองเท้าตรงนี้เนี่ยขอบยางเนี่ยค่อนข้างหนานะ ลายจะเป็นแบบนี้นะฮะ มีการเย็บเดินแบบนี้ด้วยนะครับ เดินได้แบบนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าทนน้ำหนักเนี่ยเบานะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอขอบยางด้านล่างนะยังเต็มอยู่นะครับ เห็นไหมทน ด้านในก็จะเป็นป้าย label บอกเหมือนรองเท้าทั่วๆไปอยู่ตรงตำแหน่งตรงนี้ แล้วก็รองเท้ารุ่นนี้นะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับที่ Red Bull บี ซี วัน เนี่ยเคยทำแจกออกมาให้ผู้เข้าแข่งขันด้วย โดยมันจะเป็น Limited Edition มากนะครับ ก็คือดีไซน์แบบนี้แหละนะครับ แต่มันจะพิเศษตรงที่มี เอ เค เอ หรือว่าฉายาของผู้เข้าแข่งขันเนี่ย สกรีนแบบนี้เลยนะฮะ เป็นสีทองๆแบบเนี้ยปักอยู่แถวๆเนี้ยนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ คือถ้าใครได้เข้าไปแข่ง Red Bull บี ซี วัน ณ ปีนั้นเนี่ย ก็ถือว่าโชคดีมาก <laughs> ที่ได้รองเท้ารุ่นนั้นแบบ Limited Edition มานะครับ ถ้าผมได้มาเนี่ยผมก็คงแทบจะไม่ใส่เต้นแน่ๆนะครับ ก็คงใส่เอาเอาไว้โชว์นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นนวมนุ่มๆ ถือว่านุ่มใส่สบาย มาในเรื่องของการสวมใส่บ้างนะครับ รองเท้าคู่นี้บอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่ใส่สบาย ไม่กัดส้นเท้าหรือว่ากัดเนื้อกัดหนังคุณแน่นอน ข้อมือผมตรงนี้เนี่ย <laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะพอดีเมื่อคืนไปร้านเหล้ามา ก็มาต่อกันนะครับอรองเท้าผมก็จะมีสภาพแบบว่าผ่านการใช้งานมานิดนึงนะครับ มีร่องรอยบ้าง แล้วก็ตรงขอบตรงนี้ในเรื่องของการดูแลทำความสะอาดเนี่ยก็ตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันจะเลอะง่ายนิดนึง ผมลองขัดดูแล้วนะคราบดำๆพวกนี้มันก็ไม่ค่อยจะออก ส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างเลอะยากนะ ตรงขอบยางเนี่ยเลอะยากมากเลย คือมันไม่ค่อยดำเท่าไหร่อะถ้าเป็นรองเท้ารุ่นอื่นยี่ห้ออื่นมันจะดำง่ายเลอะง่าย แล้วก็ในเรื่องของการสวมใส่เวลาเต้นเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเป็นรองเท้าที่ค่อนข้าง perfect ตอบโจทย์มาก นะครับสำหรับนักเต้นนะ อันนี้คือในส่วนตัวที่มุมที่ผมใส่เองนะครับ มันพื้นรองเท้าเนี่ยมันจะไม่เหมือนรองเท้ารุ่นอื่น คือมันรู้สึกดีตรงที่มันไม่เอ่อไม่ลื่นพื้นจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้หนึบจนเกินไป พูดถึงฟลอร์นะ เพราะว่าถ้าคนเอ่อคุณเต้น bboy คุณก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าบางสถานการณ์เนี่ยคุณจะเจอพื้นที่แบบว่าลื่นมากนะครับ พอมันลื่นมากแล้วเนี่ยคุณก็จะไม่สามารถเต้นท่ายืนหรือ Toprock ได้ มันจะเป็นอุปสรรค แล้วก็ถ้าคุณเจอรองเท้าที่หนืดเกินไป มันก็ไม่ดีอีกนะครับ เวลา footwork มันก็ติดติดเงี้ยสไลด์ไม่ได้ แล้วก็เรื่องปัญหาตกส้นนะครับ ตัดไปเลยนะครับ ตกส้นก็คือถ้าสมมติเพื่อนๆเต้นท่ายืนหรือว่า Toprock อะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเวลาเกิดเต้นแล้วมันตกส้นไปข้อเท้าแพลงอ่าเหตุการณ์แบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นนะครับกับรองเท้า Puma Suede Classic คู่นี้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดขึ้นกับรองเท้าสไตล์แบบ running อย่างพวกทรงพวก Nike Air พวกนั้นนะครับ จะมีโอกาสตกส้นนะครับ ถ้าเต้นท่ายืน ใส่เต้นกระชับเท้าดี ใส่แบบว่าสบายเลยนะครับ แล้วก็รองรับแรงกระแทกได้ค่อนข้างดีเวลาเต้นนะ ถ้าเพื่อนๆอ่าอุบัติเหตุตกลงมานิดนึงแล้วขามันต้องมารับ แล้วก็เกิดกระแทกเนี่ยปุ๊บแบบเนี้ย คือรองเท้าคู่นี้ support เท้าข้อเท้าคุณได้ดีมาก เรียกว่าคุณจะไม่รู้สึกถึงอาการบาดเจ็บเท้าเท่าไหร่ ถ้าเป็นพวกรองเท้า Converse เนี่ยไอ้พวกนั้นเนี่ยจะบอกเลยว่าถ้าคุณตกลงมาปุ๊บ <laughs> คุณจะรู้สึกเจ็บทันทีนะครับ จากประสบการณ์นะ ถ้าเพื่อนๆเคยใส่ก็จะรู้ โดยรวมผมเชียร์ให้คุณเนี่ยคะแนนเต็มสิบนะ ผมให้ เก้าจุดเก้า ไปเลยสำหรับใครที่จะซื้อมาใส่เต้นนะครับ ผมเชียร์คู่นี้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยเป็นคนชอบใส่รองเท้าแนว running นะครับ ไม่ได้ชอบอใส่คู่แบบสไตล์พวกนี้เท่าไหร่ แต่ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วผมเป็นคนชอบรองเท้าคลาสสิกหรือว่าหลงไหลในความแบบโอสคูลหรือคลาสสิกมากนะครับ แล้วซึ่งไอ้คู่นี้เนี่ยมันก็เป็นรองเท้าแบบโอสคูลหรือคลาสสิกนั่นเองนะครับดีไซน์ความเป็นพูม่าคลาสสิกเฉพาะแค่รุ่นนี้เลยนะ ผมไม่คิดจะซื้อรุ่นอื่นเลย ผมแค่ชอบรุ่นนี้เฉยๆ แล้วก็รู้สึกว่าเอออยากได้นะครับ โดยรวมซื้อมาค่อนข้างประทับใจมากๆเลย มาพูดถึงราคากันบ้าง รองเท้าคู่นี้เนี่ยราคาในช็อปมือหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันอาจจะลดลงกว่านี้แล้วด้วยนะครับ ส่วนมือสองเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าร้อย ขึ้นไปขึ้นอยู่กับสภาพของรองเท้า ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะว่าเออถ้าจะซื้อรองเท้าคู่นี้มาใส่เนี่ยมันตอบโจทย์คุณไหม ส่วนตัวเนี่ยผมชอบนะ ก็ประมาณนี้นะครับกับรองเท้า Puma Suede Classic โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง I'm Bboy ของผมด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้า Peace.